สวัสดีครับ ผมโอ๊คภูวนาถนะครับ
ผมม่อนนะครับผมสำหรับใครที่ประทับใจหนังวายคำเมืองเรื่อง Country Boy บ้านพักหลังป่วนกับก๊วนเด็กเมืองนะครับวันนี้ผมกับโอ๊คจะมีข่าวดีมาบอกครับ
Country Boy
Country Boy บ้านพักหลังป่วนกับก๊วนเด็กเมืองจะมีภาค 2 แล้วนะครับผมโดยที่ผมกับโอ๊คเล่นคู่กันเหมือนเดิมนะครับ
เพิ่มเติมก็คือความน่ารักของเราทั้งสองคนนะครับผม แน่ อยากรู้ไหมน่ารักยังไง ก็รอไปติดตามชมนะผม ต้นปี 2565 นะผมรับรองว่าสนุกแน่นอน Country Boy 2 นะครับผมก็ขอขอบคุณผู้ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับผม เราสองคนก็ขอขอบคุณมาก ไว้เจอกันต้นปี 2565 ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you later. <laughs>